เจ้านายคะ หนูไม่อยากจะทำแล้วค่ะ หนูขอลาออก
เอ้าทำงานอยู่ดีๆจะลาออกทำไมอะเชอ
ก็ผู้จัดการเชน
น้องเชอเอกสารมีปัญหาอะไรบ้าง มีอะไรเข้าใจถามพี่ได้นะ
ผู้จัดการคะ ตรงนี้หนูไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
อ๋อนี่เหรอ พี่สอนให้ นี่ใช่ไหม
ค่ะ ขอโทษนะคะผู้จัดการ พอดีหนูเพิ่งได้ว่ามีธุระนิดหน่อย เดี๋ยวเรื่องที่ไม่เข้าใจพรุ่งนี้ค่อยถามผู้จัดการนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
น้องเชอ หลับแล้วเหรอ
ผู้จัดการ นี่คุณจะทำอะไรคะ
พี่ไม่ทำอะไรหนูหรอกเห็นว่าอากาศหนาวอ่ะเอาเสื้อมาให้
ไม่เป็นไรค่ะ
นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มา
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่หนาว
โอ้ย สักวันคงเสร็จแน่
ใครอะ ใคร ฉันถามว่าใคร ผู้จัดการทำอะไรคะ นี่มันห้องน้ำหญิงนะคะ
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อเรื่องแค่นี้ถึงขนาดต้องลาออกเลยเหรอ คุณไม่ต้องกังวลใจนะเดี๋ยวผมจัดการให้
ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลหยง เรียกผู้จัดการเชนมาหาผมหน่อยสิ ด่วนเลยนะ คุณรอแป๊บนึงนะ
เจ้านายครับเรียกผมมามีธุระหรือเปล่าครับ
ไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดีไหมคุณเชน
สบายดีครับ
ที่เรียกคุณมาเนี่ย ผมอยากถามความคิดเห็นคุณหน่อย น้องเชออะการทำงานเขาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อน้องเชอเหรอครับน้องเชออะเขาเป็นคนขยันมากทำงานก็เก่งแถมยังมีสัมมาคารวะอีกอย่าง น้องเขาสวยมากด้วยครับ
ถ้าผมจะให้เขาไปอยู่แผนกคุณคุณจะว่าไง
โอ้ได้สิครับเจ้านาย
เป็นเลขาเขาเลยดีไหม
โอ้ยิ่งดีเลยเจ้านาย
งั้นตามนี้เลยนะ พรุ่งนี้คุณไปอยู่แผนกคุณเชนเลยนะ
ฮะ
คุณไปเป็นผู้จัดการแทนคุณเชน
อะไรนะคะ
ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับ ให้คุณเชอไปเป็นผู้จัดการแทนผม แล้วผมจะทำอะไรครับ
คุณไม่ต้องตกใจหรอกคุณเชน คุณเป็นถึงคนเก่าคนแก่ของบริษัท ยังไงคุณก็ต้องได้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น พอดีผมเปิดบริษัทใหม่นะ ผมจะให้คุณไปเป็นผู้บริหารที่นั่น
ได้ได้ครับได้ครับ แล้วบริษัทที่ว่านี่อยู่ที่ไหนล่ะครับ
แอฟริกาใต้
แอฟแอฟแอฟริกาใต้
ใช่ ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับคุณดี เพราะที่นั่นอ่ะมีพวกเดียวกับคุณเยอะ
แต่ผมไม่อยากไปครับเจ้านาย
ไปไม่ไปมันไม่ได้อยู่ที่คุณ มันอยู่ที่ผม ถ้าคุณไม่ไป คุณก็ไปเขียนใบลาออกซะ
สวัสดีค่ะ หนูมาสมัครงานค่ะ นี่เป็นประวัติของหนูนะคะ
นี่เป็นอาหารที่คุณสั่งครับ
โหนี่คุณ ผมสั่งไปตั้งนานแล้ว นี่เพิ่งมาส่งเลยเนี่ย อาหารเย็นหมดแล้วผมจะกินยังไง
พอดีระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุครับรถก็เลยติด อีกอย่างอยู่ในช่วงระหว่างเลิกงานด้วยครับ
รถจะติดไม่ติดก็เรื่องของคุณ แต่อาหารเนี่ยผมไม่กินแล้ว คุณเอามันออกไปเลย ผมไม่กินแล้ว แล้วผมจะคอมเพลนคุณด้วย
ขอร้องนะครับ อย่า complain ผมเลยนะครับ ถ้าคุณ complain ผม วันนี้ก็เท่ากับผมทำงานฟรีเลยนะครับ เอาอย่างนี้ ค่าอาหารวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายก็ได้ครับ
ก็ผมบอกแล้วผมไม่กิน คุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ใครอยากกินของฟรีของคุณ คุณรีบเอาของนี้แล้วออกไปซะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเอ่อขอเสียมารยาทนิดนึงนะคะ คุณเป็นถึงผู้จัดการบริษัท แต่คุณกลับทำกิริยาแบบนี้กับคนส่งของ คุณไม่คิดว่ามันเกินไปหน่อยเหรอคะ
นี่คุณมาสมัครงาน หรือว่ามาเสือกเรื่องชาวบ้านกันแน่ งานนี้คุณยังอยากทำอยู่ไหม
ก่อนจะมาสมัครงานดิฉันต้องการงานนี้มากค่ะ เพราะว่าบริษัทนี้มีชื่อเสียงและมีภาพพจน์ที่ดีมาก แต่พอมาถึงบริษัท เห็นกิริยาและทัศนคติของคุณที่มีต่อพนักงานส่งของ ดิฉันคิดว่าดิฉันคงไม่เหมาะสมกับงานนี้ค่ะ
ได้ งั้นก็ไสหัวออกไปเลย ออกไป
ไปค่ะคุณ
จริงๆแล้วคุณไม่น่าช่วยผมเลยนะครับทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเขา เราทุกคนทำงานลำบากเหมือนกัน เราต้องเห็นใจกันสิคะถึงจะถูก ค่าอาหารเท่าไหร่คะเดี๋ยวดิฉันจ่ายให้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
งั้นทำงานสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับสู้ๆเหมือนกันครับพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ค่ะหึคุณหมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าเรารับคุณเข้าทำงานแล้วไงครับ
นี่พวกคุณ
คนนี้เป็นเจ้านายผมเองครับ เจ้านายผมปลอมตัวเป็นคนส่งอาหารมาได้หนึ่งอาทิตย์ละ มีแค่คุณคนเดียวที่กล้าช่วยเหลือคนส่งอาหารคนนี้ บริษัทพี่น้องไทยเราถือคุณธรรมและจริยธรรมสำคัญกว่าวุฒิการศึกษา ผมพูดถูกไหมครับเจ้านาย
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ